ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผมและการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไร อืม วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะครับ หัวข้อนี้จะมาเป็นระยะระยะแล้วแต่ว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหม คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ Temperance อืม ห้าเหรียญ Five of Pentacles ใครมีปัญหาการเงินหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่ใช่คุณนะ Death อืม ไม่ต้องกลัว Death นะครับ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles อืม พลังงานดีอยู่ เจ็ดดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ เรามีวิธีการป้องกันได้ ห้าไม้เท้า Five of Wands สองเหรียญ Two of Pentacles แล้วก็ The Hermit โอเคนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณอยากบอกอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เริ่มต้นจากใบแรกเลย ตอนนี้ผมมองว่าชีวิตคุณกำลังค่อนข้างสมดุลดี balance ดี เอาจริงคุณไม่ได้มีธุระเดือดร้อนอะไรมากมาย ไม่ได้มีภาระเดือดร้อนใดๆมากมายเลยตอนนี้ คุณยังอยู่ได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามีใบอื่นๆมาเตือนนิดหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ ให้ระวังการเงินช็อต เตือนอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจ การเงินช็อตเกิดจากอะไร เกิดจากการที่คุณใจดีเกินไป อืม การที่คุณใจดีเกินไป ลำพังคุณเองคุณไม่ลำบากคุณอยู่ได้ หลายๆท่านฐานะดีด้วยซ้ำ หรือแม้แต่ไม่ว่าคุณจะฐานะดีมากดีน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เอาเป็นว่าลำพังภาระของคุณ เฉพาะเรื่องส่วนตัวคุณ คุณอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้ตามปกติ แต่ที่เตือนว่าระวังเงินช็อต ให้ระวังเงินช็อต หรือปัญหาการเงินจากการที่คนอื่นนำปัญหามาให้แบบนี้เลย ระวังปัญหาการเงินอันเกิดจากคนอื่นนำปัญหามาให้ อย่าใจดีเกินไป ระวังคนมาหยิบยืมเงิน ระวังการถูกโกงถูกเบี้ยวอะไรแบบนี้ทำสัญญาทำอะไรขอให้เป็นลายลักษณ์อักษรทำให้รัดกุมทำให้ดีขอให้รอบคอบประมาณนี้ลำพังตัวคุณเองไม่ลำบากย้ำนะลำพังตัวคุณเองไม่ลำบากแต่ชีวิตคุณอาจพลิกผันได้ถ้าคุณใจดีเกินไปหรือช่วยคนแบบไม่เลือกขออนุญาตแนะนำไม่ได้ตำหนินะครับถ้าคุณช่วยทุกๆคนช่วยไปหมดเห็นใครลำบากเห็นใครมาอ้อนหน่อยก็ช่วยเขาไปหมดคุณนั่นแหละจะลำบากเองต้องเตือนกันตรงๆเลยพลังงานมาแบบนี้ แต่คุณสามารถหลีกเลี่ยงได้และป้องกันได้ ขอแค่คุณบริหารจัดการการเงินให้รัดกุมที่สุดใจแข็งสักหน่อยแล้วก็ ไม่เชื่อคนง่ายหากมีการต้องทำข้อตกลงทำสัญญาใดๆขอให้รอบคอบรัดกุมที่สุดดังกล่าวเป็นลายลักษณ์อักษรยิ่งดีแล้วก็ท่านที่มีเงินมีกินมีใช้หรือแม้แต่ได้โชคลาภมาขอให้อยู่เงียบๆอยู่ให้สงบสงบมีเงินมีทองร่ำรวยอย่าบอกใครอย่าใส่เครื่องประดับเยอะอย่าใส่เฟอร์นิเจอร์เยอะอะไรแบบนี้มันล่อตาล่อใจคนอื่นอันตรายอย่างเบาๆก็คือจะมีคนมาเบียดเบียนมีคนมายืมเงินดังกล่าวหรือมีคนนำปัญหาการเงินมาให้แต่ถ้าอย่างหนักหน่อยมันก็จะไปเตะตาโจรผู้ร้ายเข้าอะไรแบบนี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับทั้งนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวไพ่ไม่ต้องไปกลัวคำทำนายอะไรคำทำนายผมไม่สามารถไปครอบงำชีวิตคุณได้ไพ่เขาแค่มาเตือนเตือนนะว่าระวังชีวิตพลิกผันเพราะใจอ่อนเกินไปหรือหรือการแสดงฐานะมากเกินไปก็ทำให้เกิดอันตรายได้แบบนี้โดยลำพังคุณไม่เดือดร้อนหรอกคุณกองที่หนึ่งนี้ผมดูแล้วถ้าคุณบริหารจัดการการเงินดีๆใช้ชีวิตแบบปกติสุขอาราบรื่นราบเรียบของคุณไปไม่อวดร่ำอวดรวยไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ซื้อของแพงๆอวดชาวบ้านอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะมาตำหนิอะไรกันแต่ต้องแนะนำตรงๆจริงๆเพราะว่ามันพลังงานชัดเจนมากว่าถ้าคนอื่นรู้ว่าคุณมีเงินคุณจะโดนเบียดเบียนทันที ย้ำนะถ้าคนอื่นรู้ว่าคุณมีเงินคุณจะโดนเบียดเบียนทันทีและถ้ายิ่งคนอื่นเขารู้ว่าคุณใจอ่อนด้วยแล้วก็โอ้ตกเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวก็จะมีลูกอ้อนมาละคนนั้นอย่างโน้นคนนี้อย่างนี้พี่คะพี่ครับอาช่วยหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมีแล้วจะรีบคืนอย่างนั้นอย่างนี้ขอความกรุณาบางทีอาจจะมีบีบน้ำตาร้องไห้ในบางกรณีในบางเคสได้ด้วยระวังใจอ่อน คุณใจดีมีเมตตาเป็นพื้นฐานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ถ้าคุณใจอ่อนหรือให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีเงินคุณจะโดนเบียดเบียนอย่างแน่นอนกองนี้ฟันธงให้อย่างนี้เลยพลังงานไพ่มาขนาดนี้ถ้าคุณอยู่เงียบๆสงบๆใช้ชีวิตตามปกติทำตัวสบายๆให้ดูเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น รวยเงียบๆแบบนี้คนจะไม่รู้คุณจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายได้ยาวๆเลยคุณกองที่หนึ่ง วันนี้ไพ่กองที่หนึ่งนี้ก็โดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความลับเกี่ยวกับฐานะสถานะของตัวเอง มีเงินอย่าบอกใครได้ทรัพย์สินมาอย่าบอกใคร โชคดีมีสุขอย่าบอกใครอยู่ให้เงียบไม่ต้องเป่าประกาศ เพราะว่าตอนนี้คนรอบๆตัวคุณ คนที่ดีกับคุณด้วยน้ำใสใจจริงก็มีส่วนหนึ่ง แต่คนที่รอผลประโยชน์มุ่งหวังผลประโยชน์ก็มีส่วนหนึ่ง เพราะคนเหล่านี้รู้ว่าคุณเป็นคนใจดีมีเมตตา เพราะฉะนั้นบางคนถ้าเขามองในแง่ดีเขาก็จะมองว่าเออคุณเป็นคนดีนะชอบช่วยเหลือคน แต่ถ้าพวกที่รอหวังผลประโยชน์อยู่เขาก็จะมองคุณว่าเป็นคนอ่อนใจอ่อนแบบนี้ เออพูดอะไรไปก็เชื่อ บีบน้ำตานิดหน่อยออดอ้อนเล็กน้อยคุณก็ช่วยเขาแล้วอะไรแบบนี้ อาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะย้ำนะ ต้องแนะนำตรงๆด้วยความหวังดีจากพลังงานหน้าไพ่คุณมีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อได้ ด้วยความใจอ่อนของคุณเอง มีเงินอยู่ให้เงียบ อย่าใส่เฟอร์นิเจอร์ อย่าใส่เครื่องประดับเยอะ กลางค่ำกลางคืนอย่าไปไหน เออ เดี๋ยวอันตราย มันมีคนเล็งคุณอยู่ เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าคุณเป็นคนมีเงิน หลายคนเชื่อว่าคุณรวย หลายคนเชื่อว่าคุณมีเงิน ยกตัวอย่างว่าถ้ามีใครมายืมเงินคุณแล้วคุณปฏิเสธเขาว่าคุณไม่มี คนก็จะไม่เชื่อหาว่าคุณใจดำอะไรแบบนี้ คนส่วนใหญ่มักคิดเอาว่าคุณดูดีมีฐานะประมาณนี้ คุณดูดีมีตังเป็นที่เพ่งเล็งของคนที่จะมาหวังผลประโยชน์นะครับ แต่ก็ไม่ต้องระวังจนเกรงจนกลัวเกินไป ขอให้ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย ย้ำว่าใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็อยู่สงบสงบใช้ชีวิตเรียบง่าย ถ้าอยากฟู่ฟ้า ขอให้ฟู่ฟ้าในที่ส่วนตัว เออ เช่น ตกแต่งบ้านสวยๆ ซื้อของแพงๆเข้าบ้านมาชื่นชมคนเดียว หรือว่ามีความสุขกันภายในครอบครัวแบบนี้ได้ แต่อย่าให้ความมั่งคั่งของคุณไปเตะตาชาวบ้านไปเตะตาคนอื่นเข้าแค่นี้พอแล้ว ประมาณนี้นะคุณกองที่หนึ่งนะ เอาเป็นว่าคุณเป็นคนดวงดีเรื่องการเงินช่วงนี้ คุณจะไม่เดือดร้อนโดยตัวคุณเอง ถ้ารู้สึกไม่ตรงคุณมาบอกว่าเอ้ยช่วงนี้ลำบากอยู่เป็นไปได้ว่าพลังงานอาจจะไม่ตรง ลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ หรือจะดูไว้เนี่ยแหละ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพลินๆก็ได้เช่นกันนะครับ ดูดวงกับผมไม่ต้องซีเรียสนะ อย่างที่บอกกันเสมอนะ ประมาณนี้นะครับคุณกองที่หนึ่งมีเงินแล้วอยู่เงียบๆเอออย่าใจอ่อนด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไร อืม หัวข้อนี้จะวนมาเป็นระยะระยะนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพลังงานแต่ละวันไพ่อยากบอกอะไรคุณเป็นพิเศษหรือไม่ซึ่งผมก็จะเป็นผู้สื่อสารมาให้อีกทีหนึ่งนะ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองวันนี้คุณได้ไพ่ แปดดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ปัญหากำลังจะคลี่คลายผมดูพลังงานรวมละอ่า The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman คุณรอคอยอะไรอยู่มาเนิ่นนานแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะดีขึ้น The Magician ปาฏิหาริย์กำลังจะมา เจ็ดถ้วย Seven of Cups คุณกำลังจะได้รับทางเลือกได้รับโอกาสดีๆ แต่ก็อาจจะมีไม่ดีปนมาด้วยเลือกดีๆ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาขยายความกันนะหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles มีโชคมีลาภนะเนี่ย แต่ว่าจะได้มากน้อยเดี๋ยวมาดูกัน The Fool คุณจะมีความสุข The Devil ระวังกิเลสในใจนิดหน่อยพอ เออ ไม่อันตรายเลยหรอก และสี่ดาบ Four of Swords โอเค ไม่ต้องกลัวดาบ พลังงานรวมดี ไม่ต้องกลัวดาบ สี่ดาบนี้เป็นความเครียดเล็กน้อย เดี๋ยวผมมาขยายความให้นะ คุณกองที่สองเริ่มจากไพ่อยากจะบอกคุณว่า ตอนนี้คุณกองที่สองมีเกณฑ์ของพลังงานการ มืดแปดด้าน คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิต ไม่มีทางเลือก ไม่มีทางไปแก้ปัญหาไม่ได้ คิดไม่ตกอะไรแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ตรงหรือไม่ตรง ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วเลือกไพ่กองอื่นได้ แต่ถ้าตรงดูต่อเป็นแนวทางนะครับ หรือจะดูเพลินๆทั้งหมดเลยก็ได้เพื่อความเพลิดเพลิน ไม่ว่ากัน อันนี้ดูกับผมไม่ต้องซีเรียสนะ ย้ำเสมอนะ ประมาณนี้ไปกันต่อนอกจากจะไม่มีทางออกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วคุณยังมีธุระบางอย่างพันธะภาระบางอย่างที่รอคอยมานานแสนนาน มีความยืดเยื้อมานานที่แก้ไม่ตก แปดดาบพ่วงมากับแฮงแมนนี่คือปัญหายาวนานที่แก้ไม่ตกสักทีข่าวดีคือถ้าคุณมีปัญหาทำนองนี้มันกำลังจะคลี่คลาย คลี่คลายยังไงคุณอาจจะสงสัยบอกเลยว่าคลี่คลายราวปาฏิหาริย์อืมอยู่ดีๆมันจะมีทางออกมาให้อยู่ดีๆจะมีทางเลือกมาให้ไม่ว่าทางเลือกจะปรากฏตัวขึ้นเองหรือมีคนแนะนำมาก็แล้วแต่ความเจ็ดถ้วยคือทางเลือกมากมายที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาอย่างมากมายอย่างนึกไม่ถึงแต่ความเจ็ดถ้วยนี้ก็ต้องมีคำเตือนว่าต้องระวังตัวเลือกที่เข้ามามีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันตามภาพตามไพ่เลยนะไพ่เจ็ดถ้วยนี่มีสารพัดสิ่งเลยดอกกุหลาบดอกไม้หัวใจงูพิษขยะอัญมณีเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่เรียกว่ามีตัวเลือกที่ทั้งดีและไม่ดีกันเข้ามาพร้อมๆกันถ้าคุณเลือกถูกก็ดีไปแต่ถ้าเลือกผิดอาจจะสร้างปัญหาเพิ่มได้เรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียประมาณนี้เจ็ดถ้วยออกมาเป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็เหตุการณ์แวดล้อมว่าคุณจะดำเนินการกับชีวิตของคุณยังไงเราก็ต้องทายตรงๆตามหน้าไพ่ไปว่าคุณจะมีตัวเลือกมีทางเลือกมีทางออกของชีวิตเข้ามาแน่นอนแต่ต้องเลือกดีๆอย่าเลือกผิดนะครับนะ อืมและที่ว่าโชคดีราวปาฏิหาริย์เนี่ยมันชัดเจนเลยคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภอืมจะมากจะน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านที่สะสมมาแล้วก็การกระทำปัจจุบันด้วยบางท่านบุญเก่าดีดีแต่ปัจจุบันอาจจะไปทำสิ่งผิดเข้าแบบนี้บุญก็อาจจะไม่ตอบสนองเร็วสักเท่าไหร่ขออนุญาตแนะนำตรงๆนะส่วนบางท่านอาจจะบุญเก่าไม่ค่อยเยอะมากมายแต่ปัจจุบันเร่งทำความดีเร่งทำสิ่งที่ถูกต้องก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆนะครับประมาณนี้โชคลาภมาในรูปแบบไหนได้บ้างความหนึ่งเหรียญนี่ก็ชัดๆเลยถ้าเอาตามไพ่ตามพลังงานโดยตรงๆเลยก็คือ โชคลาภเงินทองฟลุกๆการเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นโดยอ้อมก็คือการได้ข้าวของสิ่งของเครื่องใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ของชอบอ่ะเอาว่าเป็นของชอบที่ไม่ใช่เงินก็ได้คุณอาจจะอยากได้อะไรอยู่นานแล้วแล้วก็ไม่ได้สักทีจู่ๆมีจังหวะมีช่องทางให้ได้มาโดยง่ายหรือมีคนนำมาให้ถึงที่แบบนี้เป็นไปได้โชคลาภไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไปบางทีเป็นข้าวของสิ่งที่อยากได้มานานแล้วอะไรแบบนี้ดังกล่าวหรือแม้แต่ได้โชคลาภในรูปแบบความสบายใจก็ได้อืมอย่าไปคิดว่าโชคลาภต้องเป็นเงินทองอย่างเดียวโชคลาภบางทีมาในรูปแบบความสบายใจหมายถึงแก้ปัญหาได้ชีวิตปลอดโปร่งขึ้นแบบนี้คุณจะมีความสุขมากบางคนไม่ใช่ได้แค่ความโปร่งใจได้เงินด้วยเรียกว่าโอ้โหพุ่งทะยานเหมือนเสือติดปีกทำอะไรก็ดูดีไปหมดสำเร็จไปหมดช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้นแต่ก็มีคำเตือนเล็กน้อยไอ้ช่วงที่ดวงขึ้นไอ้ปัญหาคลี่คลายราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นปัญหาที่ยืดเยื้อคลี่คลายได้แล้วคุณจะมีความสุขเนี่ยระวังไว้สักหน่อยขอให้มีสติอยู่เสมอเพราะช่วงที่คนเรามีความสุขนี้เราอาจจะประมาทได้นะความประมาทบางทีมันมักจะมาในช่วงที่มีความสุขความเพลิดเพลินทำให้มองข้ามสิ่งสำคัญไปทำให้มองข้ามอันตรายหลายๆอย่างไปบางทีมีความสุขมากเพลิดเพลินมากอ่าจนเกิดความ Devil ในใจเนี่ยนะมันอาจจะแสดงตัวออกมาถึงกิเลสตัณหามัวเมาได้ Devil ไม่ได้น่ากลัวไอ้ Devil ปีศาจในใจเนี่ยถ้าเกิดเราบริหารจัดการควบคุมมันได้มันจะเป็นความสุขแบบแซ่บๆเป็นเสน่ห์บางอย่างบอกไม่ถูกเรียกว่า balance ดีๆ Devil จะส่งผลต่อคุณในด้านดีแต่มันจะส่งผลเสียถ้าเราปล่อยให้มันควบคุมจิตใจเราได้ถ้า Devil ควบคุมเราเราจะกลายเป็นคนที่ลุ่มหลงมัวเมาประมาณนี้อาจจะทำให้เกิดผลเสียได้นะครับเพราะฉะนั้น Devil ออกมานี่ก็เป็นไพ่มีดีมีร้ายอีกใบหนึ่งขึ้นอยู่กับบริบทสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์แวดล้อมถ้าคุณควบคุมจิตใจควบคุมกิเลสในใจคุณได้ Devil นี่จะเป็นความสุขความบันเทิงชั้นดีเลยแต่ถ้าคุณโดน Devil ควบคุมคุณจะตกอยู่ในภาวะลุ่มหลงมัวเมาได้ชีวิตอาจจะพลิกผันได้อีกครั้งระวังด้วย อย่างที่บอกไป เมื่อคุณมีความสุขแล้วอย่าประมาทเพราะถ้าบันเทิงเริงรมมากเกินไปอาจนำความเครียดตามมาให้ได้บางทีชีวิตกำลังจะดีอยู่แล้วเออปัญหาต่างๆถูกแก้ไขแล้วการเงินกลับมาปกติหรือว่าชีวิตครอบครัวกลับสู่ความสุขอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆแต่พอบันเทิงเริงรมลันลาเกินไปอ้าวอาจจะนำปัญหาอื่นๆพ่วงมาได้อย่างเช่นสุขภาพเสียนะบางคนบางคนพอแก้ปัญหาได้ดีใจฉลองสามวันสามคืนไม่หลับไม่นอนเที่ยวกินดื่มหนักสุขภาพอาจเสียได้อาจเกิดความเครียดได้แม้แต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหรือใหญ่กว่านั้นที่คาดไม่ถึงซึ่งอันนี้ต้องเตือนกันตรงๆตามหน้าไพ่ผมแนะนำเสมอว่าไม่ต้องกลัวดาบความสี่ดาบนี่มาเตือนคือความเครียดเล็กน้อยหรือปัญหาเบาๆที่ทำให้กลัดกลุ้มใจได้บ้างเพราะฉะนั้นชีวิตคุณกำลังดีดวงกำลังดีมาขนาดนี้ดวงจะดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ขนาดนี้มีโชคมีลาภขนาดนี้มีทางเลือกดีๆเข้ามาแบบนี้เลือกให้ถูกทางอย่าไปเลือกสิ่งผิดๆแล้วก็ ปีศาจในใจ Devil ในใจนี่ก็ควบคุมมันให้ได้คุณจะมีความสุขอย่าให้มันควบคุมเรานะครับ ความสุขมากองอยู่ตรงหน้าแล้วบริหารจัดการความสุขให้พอดีพอดีอย่าสุขจนล้นเกินไปเพราะอาจจะนำความเครียดมาให้ได้ไม่ต้องกังวลกับความเครียดถ้าคุณบริหารจัดการชีวิตดีๆมีความสุขแบบมีสตินับจากนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะเริ่มทยอยคลี่คลายดีขึ้นไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะมีปัญหายืดเยื้อใดๆมามันกำลังจะคลี่คลายไปแล้วปัญหากำลังจะจบลงแล้วโชคดีกำลังมาแล้วนะครับคุณกองที่สองโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรอืมวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรหัวข้อนี้จะวนมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับขึ้นอยู่กับว่าพลังงานณวันนี้ผมเห็นว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณจึงต้องนำมาเล่าสู่กันฟังไพ่อยากบอกคุณและผมเป็นผู้สื่อสารอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Star โอ้โห แต่ว่ามี The Tower ไม่ต้องกลัว Tower นะครับเออ The Hierophant สบายใจได้ พลังงานรวมดีไม่ต้องกลัว Tower Justice จะได้รับความยุติธรรมได้รับสิ่งที่ควรได้ The Lovers เฮ้ยดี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  สิบไม้เท้า Ten of Wands คุณอาจจะมีภาระหนักแต่เป็นภาระที่จะสร้างความเจริญดีครับเป็นภาระที่ดี Wheel of Fortune โชคดีมาแล้ว หรือกำลังโชคดีอยู่นั่นแหละ และปิดท้ายด้วย The World อีกไพ่ใบหนึ่งที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่สากลเดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่สามวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรอัปเดตพลังงานปัจจุบันนะวันนี้ตอนนี้เลยนะไพ่อยากบอกอะไรคุณกองที่สาม อืมตอนเนี้ย คุณชีวิตคุณมีความสุขดีอยู่โดยรวมมีความสุขดีแทบจะไม่มีปัญหาอะไรแต่สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนเล็กน้อยวันนี้คือตามดวงคุณควรจะเป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักพอสมควรในแวดวงของคุณไม่ว่าจะมากบ้างน้อยบ้างหรือคุณจะทำงานอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณน่าจะเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมของคุณพอสมควรคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์ทำงานเบื้องหน้ามีความโดดเด่นออกสื่อทุกวันอะไรแบบนี้เป็นไปได้คำเตือนเล็กน้อยจากไพ่กองสามนี้คือช่วงนี้ระวังจะมีคน discredit คุณมีคนจ้องทำลายชื่อเสียงคุณแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหัวร้อนฟังให้จบอันนี้เป็นคำเตือนแต่สิ่งที่ดีงามคือ บุคคลเหล่านั้นที่คิดร้ายต่อคุณคิดทำลายชื่อเสียงคุณจะทำอะไรคุณไม่ได้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณทำความดีงามทำคุณงามความดีทำสิ่งที่ถูกต้องมาโดยตลอดไม่ต้องกังวลผมเชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นตามพลังงานหน้าไพ่ คุณยึดมั่นในความถูกต้องเชื่อมั่นในความถูกต้องมาตลอดและคุณจะทำดีได้ดีทำอะไรได้อย่างนั้นจะได้รับความยุติธรรมหากมีปัญหากับใครอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่สุ่มเสี่ยงจะเสียชื่อเสียงคุณจะได้รับความยุติธรรมผู้คนส่วนใหญ่จะชื่นชมคุณเอ๊ดีไหมล่ะฮะบอกแล้วว่าไม่ต้องกลัว Tower มีคนจ้องโจมตีคุณแต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ ยิ่งมีคนให้ร้ายคุณ ยิ่งมีคนนินทาคุณ คนอื่นจะยิ่งรักคุณมากขึ้น ดีไม่ดีล่ะ เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว เรียกว่าคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่พยายามทำลายชื่อเสียงคุณแต่เขาทำอะไรไม่ได้ ยิ่งคุณถูกโจมตี คุณจะยิ่งเป็นที่รักมากขึ้นทายให้อย่างนี้เลยนะ คนร้อยคนสมมุติมีคนสักห้าคนสิบคนโจมตีคุณ แต่อีกเก้าสิบคนจะรักคุณประมาณนี้ แล้วแต่สเกลมากน้อยแล้วแต่ว่าคุณเป็นที่รู้จักมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากพอสมควร คนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน เรียกว่าอาจจะมีคนไม่ชอบคุณสักสิบคน พยายามก่อกวนเป็นคลื่นใต้น้ำโจมตีทำลายชื่อเสียงคุณหาเรื่องให้คุณแบบนี้ คนส่วนน้อยสักสิบคนอะไรประมาณนี้พยายามโจมตีคุณแต่คนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเขารักคุณเอาไม่เอาล่ะรับไว้นะ พลังงานดีขนาดนี้ ยิ่งโดนโจมตียิ่งดังดังในทางที่ดีด้วย แม้จะมีคนไม่ชอบคุณแต่คนส่วนใหญ่จะรักคุณสบายใจได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ ความถูกต้องอยู่ข้างคุณ ทุกปัญหาจะแก้ไขได้คลี่คลายได้ด้วยตัวมันเอง เผลอๆไอ้คนที่จะมาโจมตีคุณให้ร้ายคุณน่ะ จะโดนกระแสสังคมตีกลับอ่าทำเป็นเล่นไปนะ มาให้ร้ายคุณมาโจมตีคุณกระแสตีกลับเละครับ ไม่ต้องไปทำอะไรกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใครทำอะไรได้อย่างนั้น คุณขอให้คุณยึดความถูกต้องเอาไว้แล้วคุณจะได้ดีเอง จำไว้เลยนะ ผมย้ำอีกครั้งเลยนะ ยิ่งโดนโจมตี ยิ่งโดนนินทา คนอื่นยิ่งรักคุณมากขึ้น อืม คนกลุ่มน้อยจะแพ้ภัยตัวเองทายให้อย่างนี้ ทำหน้าที่ของคุณต่อไป ดูทรงแล้วนอกจากคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแล้วเนี่ยงานคุณหนักด้วย เพราะคุณทำงานหนักคุณขยันขันแข็งคุณตั้งใจดี คุณเป็นมิตรกับทุกคนแม้ว่าใครจะมาดีมาร้ายอย่างไร คุณก็ยังยิ้มยังเป็นมิตรอยู่ เพราะฉะนั้นภาระหนักๆหลายอย่างจึงมาตกที่คุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ขอให้เชื่อว่าทุกภาระที่คุณแบกอยู่ตอนนี้ ทุกหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน จะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ ทั้งชื่อเสียงเงินทองและคนที่นิยมชมชอบคุณจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณทำงานออกสื่ออยู่ในสปอตไลท์เป็นที่จับตามองแบบนี้ คนติดตามคนจะเยอะมากขึ้น follower มากขึ้น คนชอบคุณจะมากขึ้น คนส่วนน้อยที่พยายามก่อกวนคุณจะแพ้ภัยตัวเองหมดไปสบายใจได้ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำความดี ยึดถือความถูกต้อง ช่วงนี้เป็นช่วงดวงดี เป็นช่วงกอบโกย คนเรามันจะมีช่วงดวงดีมั่งไม่ดีบ้างสลับกันไป ช่วงนี้คุณดวงดี ใบนี้ออกมาสามารถทายดีหรือไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับใบแวดล้อม และใบแวดล้อมใบสรุปเป็น The World จะทายไม่ดีได้ยังไง ต้องทายดีดีมากด้วยคำว่า The World ออกมานี่ถ้าเอาความหมายตามไพ่ทาโร่สากล นิยามสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆเลย The World คือ complete complete ที่แปลว่าสำเร็จนะครับนะ ความสำเร็จทุกประการจะหลั่งไหลไหลมาเทมา ขอให้คุณยึดมั่นในความถูกต้องเป็นใช้ได้ ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องไประคายเคืองกับใครที่จะมาพยายามแซะคุณมาจิกกัดคุณคุณไม่ต้องไปโต้ตอบ ปล่อยให้พวกเขาเหี่ยวเฉาไปเอง เออเราไม่ต้องไปใส่ใจคนเหล่านั้น เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเฉาไปเอง และเผลอๆกระแสตีกลับอย่างที่ว่า พยายามให้ร้ายคุณโดนกระแสตีกลับแพ้ภัยตัวเองหมด และคุณจะเป็นที่นิยมมากขึ้นด้วย นะทายให้อย่างนี้เลย กองสามนี้โดดเด่นมาก ถ้าคุณกำลังทำงานดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับการมีชื่อเสียงในแวดวงสังคม หรือเป็นที่รู้จักใดๆก็แล้วแต่ คุณจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไปอีก ใครคิดร้ายคุณจะแพ้ภัยตัวเองหมด ขอให้วางตัวให้ดียึดความถูกต้องตั้งใจทำงานคุณจะเป็นที่รักของผู้คนมากขึ้นยิ่งขึ้น และงานของคุณจะประสบความสำเร็จโดยลำดับ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ รับไว้นะพลังงานดีขนาดนี้ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้นะ แล้วก็ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ